สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่พูดถึง หลักการออกแบบหลักการถัดไปนะครับ นั่นก็คือ emphasis หรือว่าการเน้นนั่นเองนะครับ การเน้นคืออะไรนะครับ การเน้นก็คือการทำให้ มีจุดเด่นในภาพนะครับ ส่วนที่เราต้องการ ให้เด่นเป็นพิเศษในภาพเพื่อให้ ส่วนนั้นเนี่ย มีความ การสื่อความหมายที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ การเน้นนะครับก็จะสามารถแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เน้นด้วยขนาดของรูปร่างนะครับ ก็คือ ส่วนที่ เด่นที่สุดนะครับ อาจจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด หรือว่าขนาดที่มันต่างจากส่วนอื่นๆในภาพนะครับ ถ้าเราดูตัวอย่างภาพนะครับ สิ่งที่เราเห็น อะไรคือส่วนที่เด่นที่สุดนะครับ แมวใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร แมวมี ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในขณะที่องค์ประกอบอื่นๆ นกนะครับ ก็จะมี ขนาดเล็กๆนะครับ กระจัดกระจาย แต่แมวเนี่ยมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เป็นการเน้นด้วยขนาดนั่นเองนะครับ อันที่2การเน้นด้วยสีนะครับ ถ้าเราดูในภาพนี้นะครับ ส่วนที่เราเห็นเด่นที่สุดคือส่วนไหนครับ ก็คือสีของท้องฟ้าตรงกลางในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าทั้งภาพเนี่ยมันเป็นสีโทนมืดใช่ไหมครับ แต่ส่วนท้องฟ้าที่มีผู้ชายนั่งพิงอยู่ในกรอบประตูเห็นไหมครับ มันคือส่วนที่สว่างที่สุด เพราะฉะนั้น ส่วนนี้นะครับ เวลาเรามองมันก็จะสะดุดตานะครับ เป็นการเน้นด้วยสีที่มันแตกต่างกันนะครับ ต่อมานะครับการเน้นด้วยเส้นนะครับ การเน้นด้วยเส้นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่นะครับ จะให้เรานึกถึงพวกการ์ตูนต่างๆ เห็นไหมครับ ตัว character หลักหรือตัวการ์ตูนหลักเนี่ยจะมีการตัดเส้นเพื่อ เน้นให้มัน ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนลักษณะของพื้นหลังนะครับ background ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสี นวลๆทั่วไปนะครับ ไม่ตัดเส้นนะครับ ไม่นิยมตัดเส้นเห็นไหมครับ หรือถ้าเขาจะตัดเส้นนะครับ ส่วนตัวละครจะมีเส้นขนาดใหญ่กว่า ส่วน background เนี่ยก็จะมีเส้นขนาดเล็กกว่า ให้เราลองสังเกตการ์ตูนต่างๆที่เรา ดูนะครับ หรือลองนึกดูว่ามันใช่ไหมนะครับ ลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับ การ์ตูนต่างๆนั่นเองนะครับ ก็มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะครับใช้กระดาษแผ่นเดิมนะครับต่อจาก2สัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับก็คือ ให้สร้างสรรค์ภาพเกี่ยวกับการเน้นนะครับในช่องที่4นะ การเน้นมี3แบบ ให้เราเลือกแค่1แบบนะครับให้เลือกมาแค่1แบบเราจะเน้นแบบไหนก็ได้นะครับ โอเคนะถ้าไม่มีอะไรสงสัยก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ